โอเคขอบวงเลยเหรอ
โอ้ย
เออพอดีเหรอ
ดีแล้วเหรอพี่ที่มันไม่โผล่ตรงหอยใช่ มาดีแล้ว แต่ตรงนี้มันจะมีคนหรือเปล่า
มี ระวังนะ
ได้ไง พี่ข้างหน้าผม
แอบไว้ก่อน ต้องรีบ เขาเล่นอะไรเนี่ยเล่น M4
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยพี่มีคนขี่กระเบนมา
เมมาแล้ว
แอบไว้แอบไว้
แอบอยู่ครับ
แอบไว้แอบไว้ เข้าอ่ะ
ลงมันลงมันลงมันจะซุ่มมันจะซุ่ม
ก็เสร็จเลยมึงอ่ะ
มันลงอยู่บนหลังคาพี่
ใช่ เสร็จโอ้มาอีกตัวนึงละมาอีกตัวนึงละ
มาเด้มาเด้
อยู่ตรงนี้มีที่ชุบ
มาเด้มาเด้
มีไอ้นี่ด้วย
มาเลยมาเลย การเลยการเลย มาเด้สัตว์มาเด้
เฮ้ยมีที่ชุบตัวเองศพนี้มีที่ชุบตัวเอง
โอเคโอเค
มีแล้วเหรอ
เสียปากกระเบนซะงั้นเฮ้ยระวังระวัง
ใครไม่มีเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
ระวังระวังระวัง
ลงจากปากกระเบนเลยมาขี่สองตัวเลย ตัวสองคน
ใช่พี่ เฮ้ยปลากระเบน มันมาวันโกงกับเลิน
ไปอยู่บ้านเบอร์สองว่ะ
Their vehicle is smoking!
ลงแล้วมาลงแล้ว
พี่วงแดง
มาแล้ว เสียเลือดอยู่ โอ้ยไม่ไหวเออไม่น็อกว่ะ ก็เล่นค่อยเล่นมาแล้วหลังแล้วก็ตัวเดียว
ข้างหลังมาตัวนึง
เฮ้ยกระสุนผมหมดที่ไหน
มันก็หมดเหมือนกัน
เฮ้ยอึดไว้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 กำลังจะชุบ
โอ้
กระสุนผมหมดแต่พี่
Awesome.
เอ้ย
สวยพี่โห
โถมันซ้ำเลย
พี่
เอาตายเหรอ
ทำไมพี่ไม่เร็วกว่านี้
มันซ้ำเลย
ไม่เร็วกว่านี้สักนิดนึงก็ยังดีอะ
หายเอ้ย
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านแล้วก็ตัวสุดท้ายแล้ว
พี่ อยากหนึ่งหนึ่งพี่หนึ่งหนึ่ง
ว่าขี่กระเบนล่าดีกว่า
ท่องไว้ในใจหนึ่งหนึ่ง
ขี่กระเบนล่าดีกว่าง่ายกว่า
ขี่กระเบนไม่เป็นนะเด้ปัญหา
ไม่ขี่เฉยๆถ้าเราวิ่งมันอันตรายกว่า
หรือไม่พี่ก็ใช้หอกโพไซดอนนะพี่ล่ามันเลย
ข้างหลังอ่ะ ใช่นั่นแหละ
ยิงน้ำไม่เคยแม่นเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราลองยิงมันได้ไงเราไปใกล้ๆ
ไม่ต้องยิงโดน100%หรอกพี่ยิงแค่เฉียดเฉียดอ่ะมันก็กระเด็นขึ้นนะ
ต่ำๆใช่
แต่แค่ยิงแค่เฉียดเฉียดแต่พี่ก็ยิงไม่โดนพี่อันนี้พี่ไม่ควรขี่นะ
นั่นไงนั่นไงนั่นไงมันนอนอยู่นั่นไง ลงไปเลยลงไปเลยอ๋อไม่ทันละ ต้องยิงใหม่
เฮ้ย
ผมก็ยิง
แม่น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 
ลงเลยดังนั้นน่ะ
พี่
Awesome.
เย็ดเย็ดเย็ด
Awesome. Marked a location. We are number one.
ซ้ำสร้างกอก
ซ้ำแม่งเลยซ้ำศพแม่งเลยซ้ำศพแม่งซ้ำศพแม่งเลย
กระเบนจริง
น้องที่เราจะมาสร้างนั่นน้อง อุ้ย ออกมาไก่ย่างเลย
ว้าว เผาศพแม่งเลย
อู้ ปลากระเบนไปแล้ว
ศพแม่งเลย
อ่ะ บวก16